เธอเราไปลอยกระทงดีกว่า
พี่โจ้พี่โจ้ใส่ดอกไม้
ตายเธอสองคนทำอะไรกันจ๊ะ
อ่ะทำกระทงจ้า
โอ้ยไปทำกระทงจ้า
เหรอแล้วนี่ใส่ดอกอะไรกันน่ะ
อ่ะดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรืองเนาะ
ใช่ถูกต้องดอกดาวเรืองเนี่ยทำให้รุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรืองการงาน
เออ ใช่
เฮ้ยแก่แล้วจะมาความลงความรักอะไรไร้สาระ
ไปเราไปเลย
อ่ะอ่ะแก่อะไร โอ้ พี่โจ้แก่ไหม ไม่แก่เนาะเออปล่อยเขาแก่ไปสองคนพอเฮ้ยแล้วทำพี่โจ้ไปเดี๋ยวพี่โจ้ได้แฟนใหม่แน่เลยวันเนี้ยอุ้ย
แหม ไหนว่าไม่สนใจเรื่องความ
เออไม่สนใจความรักโอ้ยบานไม่ได้ลอยเต็มเลยนะจ๊ะเจ๊
แหม ก็นิดนึงอะจ้าเนาะ
แหม วันนี้ไม่นิดละจ้ะนะน่ะเจ๊ไปลอยไหนเนี่ย
นั่น
นะไปลอยไหนคะ
นั่น
สงสัยกลัวเราจะไปตามไปลอยด้วยเนาะ รับลอยหลังหมู่บ้านดีกว่า ต้องไปเจ๊นะไปคนละทาง
ก็ของมันขาดอะใช่ป่ะช่วงนี้อะฉันให้เธอดอกหนึ่งละกันเนาะเผื่อเธอจะได้มี
ขอบใจนะ
ผู้ชายดีๆมารักเนี่ยไปเถอะ
ใช่ เอาหล่อๆไปเลย